สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสอนใช้งานบล็อก Gemlogin กันอีกครั้งนะครับ วันนี้บล็อกที่ผมจะมาสอนใช้งานก็คือบล็อก IMAGE SEARCH บล็อก IMAGE SEARCH เป็นบล็อกที่มีคุณสมบัติในการค้นหารูปภาพเป้าหมายจากรูปภาพทั้งหมด โดยตัวบล็อกจะทำการ capture รูปหน้าจอปัจจุบัน แล้วเปรียบเทียบกับรูปที่ต้องการหา โดยอาศัยอัลกอริทึมในการค้นหารูปภาพได้แก่ ตัว TPL และ KASE อธิบายง่ายๆก็คือตัว TPL จะมีความแม่นยำน้อยกว่า แต่มีความเร็วในการค้นหาที่มากกว่า ส่วน KASE จะหาได้ละเอียดมากกว่า แต่มีความเร็วในการหาที่ช้ากว่า ตัวอย่างการใช้งาน คุณสามารถใช้บล็อกนี้ในการค้นหาตำแหน่งจากรูปภาพที่กำหนด กรณีสิ่งที่คุณต้องการค้นหานั้น มีความยากในการเข้าถึง ยกตัวอย่างเช่น สิ่งนั้นอาจไม่มี element ให้คลิก หรือมีรูปแบบที่ไม่ตายตัว เราก็สามารถค้นหาจากรูปเป้าหมายภายในเพจนั้นแทนได้เลย การใช้งานบล็อก IMAGE SEARCH จะมีการระบุรูปภาพที่ต้องการหา สามารถระบุได้ด้วย path หรือ base 64 ผมจะทดสอบด้วยการค้นหาจาก base 64 กรณีนี้ผมต้องการค้นหารูปภาพของ Florida Panther จากหน้าเพจนี้ ให้ทำการคลิกบนรูปกด Copy Address จากนั้นผมจะมาที่เว็บไซต์ที่ใช้สำหรับการแปลงรูปภาพให้อยู่ในรูปแบบของ Base 64 ผมจะเลือกเป็น Remote URL จากนั้นคลิกวาง เมื่อแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ Copy Base 64 ของรูปภาพเป้าหมายมา และผมก็จะเปลี่ยนรูปแบบให้เป็น Base 64 จากนั้นวางลงไปเลยนะครับ เมื่อเราได้รูปภาพเป้าหมายแล้ว ถัดไปจะเป็นการเลือกวิธีการ Capture โดยเราสามารถเลือกแบบ A Page เป็นการ Capture ทั้งหน้า ในส่วนที่มีการมองเห็น A Full Page เป็นการ Capture ทั้งหน้าเหมือนกัน แต่รวมถึงส่วนที่มองไม่เห็นด้วย เช่น ส่วนที่เราต้องเลื่อนดู An Element เป็นการหาเฉพาะ Element นั้นๆ โดยผมจะเลือกเป็นแบบ A Page นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็น Action ที่กระทำเมื่อค้นพบเป้าหมายแล้ว เช่น คลิก Image และมีการเปิดโหมด RGB ในการค้นหา ถัดมานะครับจะเป็น Threshold จะเป็นเกณฑ์การค้นหาว่าเคร่งครัดแค่ไหน มีตั้งแต่ 0.1 เคร่งครัดน้อยที่สุด ไปจนถึง 1.0 เคร่งครัดมากที่สุดนะครับ โดยผมจะกำหนดให้เป็น 0.1 ตรงส่วนนี้จะใช้ในการตั้งค่าตัวแปรเพื่อมารับตำแหน่ง x y ของรูปภาพ ส่วนในแถบนี้จะเป็นการที่เราสามารถกดเพื่อดูรูปภาพตัวอย่างได้ ทางด้านซ้ายจะเป็นรูปภาพที่เราต้องการหา ส่วนทางด้านขวาจะเป็นรูปภาพที่ถูก capture มานะครับ โดยผมจะลองกดทางด้านซ้ายตรง Image ก็จะพบว่าเราได้รูปของ Florida Panther โผล่มานะครับ เอาละครับเรามาลองกัน run กันเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวสคริปต์นะครับทำการเปิดหน้าวิกิพีเดียขึ้นมา และจากนั้นตัวบล็อกก็จะทำการค้นหารูปภาพเป้าหมาย เมื่อพบแล้วก็จะทำการคลิกตามสคริปต์ที่เราได้เขียนเอาไว้เลยนะครับ โดยทุกท่านสามารถประยุกต์ใช้ได้อย่างหลากหลาย เช่น หากต้องการหาตำแหน่ง x y พร้อมทั้งกดคลิกส่วนนั้นไปด้วย หรือไม่ต้องการกดคลิกก็ได้นะครับ เพียงแค่เก็บค่า x y ของส่วนที่ต้องการค้นหา เพื่อเอาไว้ใช้ในภายหลังก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับคลิปวิดีโอในการสอนใช้งานบล็อก IMAGE SEARCH ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม สวัสดีครับ